เมืองเบียร์การ์เทนสวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานนะคะเราก็ได้พูดถึงนะคะการที่เก็บของนะคะก็คือจัดกระเป๋าย้ายมาที่ประเทศเยอรมันนะคะมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าพอมาอยู่เยอรมันได้สักพักนะคะคือข้ามตอนไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาทำอีกคลิปใหม่นะคะเพราะว่าเพิ่ง ทำให้คิดถึงการที่มีสามีฝรั่งนะคะก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะไม่ใช่ฝรั่งทุกคนที่เขายอมรับเราได้นะคะอันนี้จะมาเล่านะคะชีวิตของคนไทยที่อยู่ในเยอรมันนะคะ เป็นคนไทยนะคะที่อยู่ในเยอรมันเป็นคนที่รู้จักนะคะ ก็คือนางนะคะมีร้านนวดนะคะมีร้านนวดร้านสปาในเมืองนะคะเป็นเมืองใหญ่เลยแหละนะคะเป็นเมืองใหญ่แล้วก็ร้านเนี่ยคือมีแขกประจำเยอะมากแล้วก็มีลูกค้าค่อนข้างจะเยอะแล้วต้องจ้างลูกน้องนะคะก็คืออ่าจ้างคนไทยนะคะที่อ่า ที่อยู่ในบริเวณนี้แวกๆนี้นะคะแล้วก็คนที่นวดเป็นแล้วก็คนที่จบนวดหรือไม่ถ้าเกิดนวดไม่เป็น เธอก็จะเป็นคนสอนให้สอนแล้วเธอก็จะให้ส่งให้ไปเรียนที่เมืองไทยแล้วเอาใบประกอบชีพมาทำที่เยอรมันนะคะเธอก็จะแนะแนวว่าทำยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆ เธอเธอก็จะแนะแนวนะคะว่าทำยังไงบ้างเพื่อนๆ แล้วจากนั้นนะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็จะมาเล่าให้ฟังว่าอ่าพอดี เธอนะคะได้เลิกกับนะคะ เธอนะคะได้เลิกกับ สามีนะคะคนแรกนะคะเพราะว่าอยู่ด้วยกันแล้วด้วยทัศนคติมันต่างกันแล้วก็ต้องเลิกแล้วเธอจึงเป็นม่ายสาวพราวเสน่ห์เลยนะคะที่อยู่ในเยอรมันมีลูกติดหนึ่งคนนะคะลูกก็เรียนหนังสือเก่งมากเลยนะคะ แน่นอนนะคะคนสาวคนสวยก็จะต้องมีฝรั่งเข้ามารุมล้อมจีบเธอมากมายเลยนะคะแต่ว่าอ่า ก็หนึ่งในนั้นนะคะก็หนึ่งในนั้นมีอ่าผู้ชายอีกคนนึงนะคะเอาเป็นว่าชื่อบีแล้วกันนะคะ มิสเตอร์บีเนี่ยนะคะก็ชอบก็ชอบนางมากเลยนะคะแล้วก็ชอบนางมากเลยแต่มิสเตอร์บีนะคะมีรถหรูนะคะคือขับรถสปอร์ตนะคะรถอ่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาก็จะขับรถอีกแบบหนึ่งนะคะที่ปิดหลังคานะคะส่วนหน้าร้อนเขาก็จะมีรถเปิดกระทุนนะคะเปิดหลังคากระทุนนะคะเป็นรถสปอร์ตที่เปิดหลังคากระทุนได้นะคะ เขาจะมีรถของเป็นฤดูกาลของเขานะคะส่วนรถที่เขาไม่ใช้เขาก็จะจอดไว้ในอ่า โรงจอดรถนะคะเขาจะเลือกใช้นะคะเป็นมีหลายคันเลยแหละคือคือเขาจะเป็นเทศกาลเขาจะไปไหนมาไหนก็ถือว่าเป็นเศรษฐีไฮโซเลยนะคะอ่าจากนั้นนะคะอ่าพ่อนะคะพ่อของนางเอนะคะเอาเป็นพ่อพ่อของสาวไทยเนี่ยนางเอนะคะ ไป ไม่สบายนะคะ ป่วยหนักมากเลยนะคะ ญาติพี่น้องเขาก็เลยให้เอเนี่ยกลับไทยนะคะ มาขอร้องนะให้อย่างน้อยๆก็ให้ไปดูใจพ่อครั้งสุดท้ายนะคะ จะได้เห็นลูกสาวนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ จะได้นอนตายตาหลับก็ว่างั้นนะคะ เอก็ ก็ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะนายบีนะคะ ก็คือฝรั่งนี่แหละค่ะ ก็คือฝรั่งนายบีเนี่ย ก็คือติดเขาแล้วก็เป็นห่วงนะคะ ก็เลยตามไป ก็เลยตามไปซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะ ตามไปที่ไทยนะคะ ก็เลยตามสาวไทยไปนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ พอไปนะ ก็ช็อกนะคะ ก็คือช็อกวัฒนธรรมช็อกนะคะ ก็คืออ่าสาว เอ นะคะ ก็คือสาวไทยนะคะ คืออยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็คือจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งไม่ได้อยู่ในตัวเมืองก็อยู่บ้านนอกเลยนะคะ ก็คือบ้านจะเป็นบ้านไม้แล้วก็ยกสูงนะคะ ก็นึกถึงภาพของทางอีสานนะคะ ก็คือจากนั้นนะคะนายฝรั่งเนี่ยค่ะ นายฝรั่งเนี่ยไปถึง เอาเรียกนายฝรั่งแล้วกันเนาะ นายฝรั่งไปถึงเมืองไทยนะคะ ก็หาโรงแรมนะคะ ให้นางหาโรงแรมที่หรูที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ จะต้องเป็นโรงแรมห้าดาวด้วยนะคะ แล้วก็เวลานายฝรั่งเนี่ยจะไปหาแฟนที่บ้านนะคะ ก็จะต้องมีคนขับรถ รถจะต้องเป็นรถยี่ห้อที่หรูด้วยนะคะ ถ้าเขาก็จะตอนแรกนะคะ นายฝรั่งเนี่ยจะเอารถลีมูซีนให้ได้เลยนะคะ แต่ว่าลีมูซีนนะคะ ในต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็มันก็หายากนะคะ แต่สรุปแล้วก็ได้รถนะคะ ที่เป็นยี่ห้อของยุโรปนะคะ ที่หรูนะคะ จะต้องมีคนขับรถของโรงแรมนะคะ ไปส่งที่บ้านแฟนสาวนะคะ แล้วจากนั้นนะเขาก็จะเห็นแคร่แล้วก็ชาวบ้านเขาก็ดีใจนะคะ ว่าแฟนพาแฟนฝรั่งมานะคะ พาแฟนฝรั่งมา เขาก็เอาเสื่อ เอาน้ำที่อยู่ในอ่า เอาน้ำที่เขาอยู่ในโอ่งอะนะ คือเขาเรียกจะเรียกว่าโอ่งหรืออะไรนะคะ ที่เขากักน้ำฝนแล้วให้ทานนะคะ เอาน้ำเนี่ยตักมาให้กินในขันนะคะ ก็คือนายฝรั่งช็อกนะคะ ก็คือปัดน้ำทิ้งเลยนะคะ ปัดน้ำทิ้งเลยนะคะ แล้วเขาก็ไม่ยอมนั่งแคร่นะคะ เขาบอกว่าสกปรก เขาบอกว่าสกปรก เขารับไม่ได้ เขาสกปรกนะคะ แล้วเขาก็ยืนนะคะ แล้ววันต่อมาเขาก็มาอีกนะคะ แล้ววันต่อมาเขาก็มาอีกนะคะ แต่ว่าเขานะคะให้เอาโต๊ะหลุยนะคะ โต๊ะที่ก็คือโต๊ะที่หรูที่สุดนะคะ เวลาเขาลงจากรถนะคะ ก็จะเอาโต๊ะนะมาตั้งไว้ มาตั้งไว้ให้เขานั่งลงนะคะ คือจะเป็นโต๊ะหลุยนะคะ ซึ่งชาวบ้านนะคะก็ คือเริ่มรับไม่ได้แล้ว แทนที่จะไปดูใจพ่อที่อยู่เมืองไทยที่กำลังใกล้จะเสียชีวิตนะคะ ก็ต้องมายุ่งวุ่นวายกับแฟนฝรั่งนะคะ ก็เลยทำให้ทะเลาะกันมาก ทะเลาะกันหนักเลยนะคะ แล้วก็รับไม่ได้นะคะอ่ะก็คือญาติพี่น้องก็บอกว่าถ้าจะอยู่กับผู้ชายคนนี้คงจะไปไม่ได้นะคะ แต่ด้วยความที่เธอนะคะ ก็ชอบหนุ่มคนนี้มากนะคะ แล้วหนุ่มฝรั่งเนี่ยก็รักเธอเหมือนกันก็ชอบนะคะ เขาก็คุยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคำว่ารักน่ะมันเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเขารักเราจริง ไม่ว่าเขาจะเป็นใครนะคะ เป็นไม่ว่าเขาจะเป็นใคร เขาจะต้องรับเราได้ ถ้าเกิดว่า ไปไหนมาไหนรับเราไม่ได้นะคะ คือมันก็คือคงไม่ใช่แล้วแหละนะคะ มันก็คงไปกันไม่รอดนะคะ เพราะว่า ร้านอาหารที่อยู่ริมถนนน่ะมันสกปรก เขาบอกว่ามันไม่ได้มาตรฐานนะคะ เขาไม่ยอมทานอะไรเลย เขาจะต้องทานกลับมาทานโรงแรม โรงแรมเนี่ยก็จะต้องจัดโต๊ะพิเศษให้เขาทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็คือเขาแบบ คือมันเป็นอะไรที่เครียดมากเลยนะคะ ถึงอยากมาบอกเพื่อนๆนะคะว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะที่รับเราได้ ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่เขาทำตามเราทุกอย่างนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่เดิน เดินดินกินข้าวแกงเหมือนเราได้นะคะ ก็นี้ก็คืออ่าอยากจะบอกสาวๆไทยนะคะ ที่ว่าอยากจะมีแฟนฝรั่งนะคะ อยากจะหาแฟนฝรั่งสักคนนะคะ แล้วก็จะเดินควงไปเหมือนที่เราเห็นในหนังในในสปอตไลท์ในถนนหนทางที่เขามีแฟนฝรั่งหน้าตาหล่อเหลา เราก็อยากจะมีบ้างนะคะ อันนี้ก็คือจะมาเตือนสติทุกคนนะคะว่าก่อนที่เรานะคะ จะตัดสินใจนะคะ อยู่กับใครฝรั่งนะคะ เราต้องเลือกเขานะคะ เราจะต้องเป็นคนเลือกนะคะ เราอยากให้เขาเป็นคนที่เลือกเรานะคะ เรานะคะ ถึงว่าเราเป็นผู้หญิง เราก็สามารถที่จะยอมรับหรือปฏิเสธได้นะคะ เพื่อนๆ อันนี้นะคะก็ เรามาพูดถึงต่อนะคะ เพราะว่าแฟนฝรั่งนะคะที่เรามาพูดถึงแฟนฝรั่งนะคะ ที่ตามไปที่เมืองไทยเนี่ยเขารับกับ วัฒนธรรมของเขาของไทยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาไปเดินตลาดนะคะ เพราะว่าเขาอะ แฟนจะไปซื้อกับข้าวไปเดินตลาดนะคะ ก็คือ เขาเห็นกลิ่นปลากลิ่นผักที่วางตามพื้นกลิ่นตลาดนัดนะคะ เขาก็อ้วกนะคะ เขาก็อ้วกอ้วก อ้วกเลยนะคะ คืออ้วกแล้วก็คือแบบขยะแขยงนะคะ แม้กระทั่งแค่นะคะ คือเขาเขาเป็นอะไรที่เป็นคนเรื่องมากมากๆนะคะ เพราะว่าตอนที่อยู่เยอรมันนะคะ ผู้ชายคนนี้ไม่ได้เรื่องมากนะคะ ไม่ได้เรื่องมากเหมือนเหมือนตอนที่ไปไทยนะคะ แล้วก็ไปทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ พอแต่นางก็ตามแฟนมานะแทนที่จะดูพ่อนะคะแต่นางก็ตามแฟนมานะไปไปที่กรุงเทพก็พาแฟนไปเที่ยวกรุงเทพนะคะ แล้วไปเที่ยวกรุงเทพก็จะต้องเป็นโรงแรมหรูอย่างที่ว่าห้าดาวนะคะ เป็นโรงแรมห้าดาว แล้วว่าไปไหนมาไหนเขาจะต้องจองโรงแรมไอ้จองรถนะคะ จองรถลิมูซีนนะคะ ที่กรุงเทพมันมีลิมูซีนนะคะ แล้วก็รถหรูตามที่เขาจะเลือกยี่ห้อเลยนะคะ แล้วก็มีคนขับรถนะคะ อันนี้ก็คือฝากทุกคนนะคะว่าอ่ะ ก็คือจะมาพูดถึงนะคะว่าวัฒนธรรมช็อกมีหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ฝรั่งทุกคนนะคะ ที่เขาจะยับรับเราได้นะคะ ก็เราจะต้องรับมือกับสถานการณ์อย่างนี้นะคะ เราจะต้องเตรียมพร้อมแล้วก็วางแผนนะคะ ก็มีหลายคนนะคะที่เนื่องเนื่องจากโอกาสมันยังมาไม่ถึงนะคะ ต้องอ่าคือฉกฉวยโอกาสที่มันมานะคะ มาไว้นะคะ ก็คือเพื่อที่จะอ่าสปีดตัวนะคะ แล้วก็ยอมแต่งงานกับผู้ชายที่อายุมากกว่า หรือไม่ได้รักเลย หรือไม่ก็ผู้ชายที่หน้าตาไม่หล่อนะคะ แล้วเพื่อจะมาอยู่กันสักพักหนึ่งแล้วก็เพื่อจะจะอ่า เป็นเส้นทางเป็นบันไดไปอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดในคลิปต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องใหม่ให้ฟังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวนะคะ เดี๋ยวมาชมดอกไม้กันด้วยนะคะ